สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดส้มตำหรือตำบักหุ่งเนาะค่ะ ใส่หอยดองเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็มาลงมือกันเลยเนาะค่ะ พริกกับกระเทียมลงไปก่อนเนาะจ้ะ ชูรสเนาะค่ะพี่น้อง ตำไปเลย ค่ะ พริกเฮาแหลกแล้ว เฮาก็มาปรุงกันเลยเนาะค่ะ มะเขือเทศเนาะจ้ะพี่น้อง บ้านยายแดงเอิ้นบักเขือเคียเนาะจ้ะ เพิ่มความส้มเนาะค่ะพี่น้อง บักนาวแป้นหอมๆ เนาะจ้ะ น้ำตาลปี๊บเนาะค่ะ น้ำปลาแดกนัวๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ทีนี้เราก็มายั่วให้มันเข้ากันก่อนเนาะค่ะ ซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ ก็บักหุ่งเฮาลงไปเลย ยั่วต่อเลยค่ะพี่น้อง หอยดองเฮาลงไปเลยเนาะจ้ะ ยายแดงสิบ่ใส่น้ำมันเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหอยดองก็มีความส้มความเปรี้ยวแล้วเนาะค่ะ ผักชีใบเลื่อยเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ลงไปเลย ค่ะ ส้มตำหอยดองของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มากินส้มตำหรือตำบักหุ่งใส่หอยดองนำยายแดงเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเฮ็ดส้มตำหรือตำบักหุ่งไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงแหน่เด้อจ้ะเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย